อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เยอะอะไรมากตอนนี้ก็คือหลังจากที่ตัดสินใจก็ไปห้าสาขาแล้ว สาขาล่าสุดจะจะเปิดที่พัทยาฝากด้วยนะคะพัทยาจะฮือฮาค่ะ
เออ
อยู่คิดยังไงถึงแบบมาจับธุรกิจนี้แบบจริงจังขนาดนี้
ทำในสิ่งที่เรารักไม่มีอะไรหรอก
หรือว่าเราเสียเงินไปเยอะแล้ว
คือ ปกติแต่ก่อนนะเราเริ่มจากการไปถ่ายรายการไปถ่ายรายการก่อนแล้วก็หลังๆเนี่ยคนรู้สึกว่าเวลาอยากไปเที่ยวอ่ะก็จะบอกพาไปหน่อยพาไปเปิดโลกหน่อยไอเราพาไปมันก็ไปบ่อยๆมันก็อินเนาะมันก็เริ่มเข้าใจ มันเริ่มเข้าใจ get feel การทำงานที่นี่แล้วเราก็รู้สึกว่ารักสิ่งนี้จังเลยพอเหยียบเข้าไปแล้วมันมีความสุข มันมีความสุขนะมันสนุกอะไรเงี้ย ทำยังไงเราถึงจะได้เป็นส่วนหนึ่งทำยังไงทำให้การเข้าร้านทุกครั้งเนี่ยมันไม่ถูกมองแบบไม่ดี ก็ซื้อหุ้นมันซะเลย
สะใจไหมพอได้เป็นหุ้นแล้วอ่ะ
สะใจมากสะใจมากเพราะว่าตอนแรกอะเริ่มซื้อที่เชียงใหม่ก่อนไฮซิสเชียงใหม่แล้วก็เฮ้ย มันก็ทำเงินนี่หว่าขนาดเราไม่ได้ไปดูแลหรืออะไรเงี้ย แล้วถ้ามันอยู่กรุงเทพแล้วเราได้ไปดูแลจริงๆล่ะ ถ้าเรามีโอกาสเอานักข่าวไปได้ลิ้มรสสิ่งเหล่านี้ล่ะ อ่า เราก็คือแชร์กันว่ามันสนุกนะเหมือนเราเอาอาหารดีๆป้อนลองชิมดูสิอ่า อย่างเงี้ยเราก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะก็ลงมันไปเลย
ตอนนี้ความสุขมันลดกว่าเดิมไหมคะพี่หอม
เอ่อในแง่ business มันมีผลตอบแทนขึ้นมาค่ะคือเงินถ้ามันแช่อยู่ในธนาคารมันอยู่เฉยๆใช่ไหมคะ แต่เราอ่ะชอบในเรื่องธุรกิจการที่เราเอาเงินไปแล้วเห็นผลกำไรอ่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันคือถือว่าผ่าน แล้วก็เป็นธุรกิจที่เราเริ่มทำแล้วเรามีความสุข เราเข้าใจ feel การทำงาน เราเรารู้สึกว่า เออมันได้เป็นแบบ เหมือน เหมือนไม่ต้องทำอะไรมากแต่มี income เข้ามาเพราะว่างานในวงการอ่ะอย่างที่บอกว่าเราก็เริ่ม fade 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 มามาไปไปคือหอมก็มองภาพในวงการบันเทิงว่ามันไม่แน่นอนแล้วในระยะเนี้ยฉะนั้นหอมก็จะมองหาธุรกิจอื่นๆไปด้วยมันไม่ใช่แค่บาร์เอนเตอร์เทนอย่างเดียวนะคะ ก็อาจจะมองหาธุรกิจอื่นๆไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในการเป็นเจ้าของกับการเป็นลูกค้าเองค่ะมัน
พูดพูดถึงตอน
ค่ะ
ฟินต่างกันยังไงบ้าง
ยังคงทำตัวเป็นลูกค้าบางทีต้องตีมือตัวเองเหมือนกันค่ะเพราะว่าอย่าไปประมูลแข่งกับแขกเขานั่นมึงไม่ได้แล้ว ต้องต้องต้องบอกตัวเองเลยว่าไม่ใช่แขกแล้วไปไปไปแข่งกับแขกเขาทำไมเล่าไปแย่งเด็กกับแขกมีมีช่วงแรกๆยังปรับตัวไม่ได้
ลงทุนเยอะไหมเนี่ยอันเนี้ย
ก็มันก็เจ็ดหลักอยู่แล้วค่ะมันก็แต่ว่าเราก็ไม่ได้หุ้นใหญ่อะไรนักหนานะก็ต้องบอกนะคะก็คือบางที่ก็ลงเยอะหน่อยก็แล้วแต่ว่ามุมมองวิสัยทัศน์เรามองว่าที่ไหนทำเงิน
หมายถึงร้านละเจ็ดหลักสาขาละเจ็ดหลักอะ
ค่ะ อุ้ยไม่ถึงค่ะ ใจเย็นก็นิดๆหน่อยๆค่ะ
แต่น้องๆเราก็เลือกเองใช่ไหมครับพี่หมอ
น้องๆหอมไม่ได้มีโอกาสเลือกค่ะเขาจะมีทีมเลือกแต่ว่าช่วงนี้มันก็ฟุตบอลยุโรปเนาะหอมว่าคนเดือดร้อนมันเยอะอ่ะ อ่ะถ้าน้องคิดว่าน้องเดือดร้อน แล้วหน้าตาดี น้องไดเรกมาเลยค่ะพี่มีช่องทางที่ทำให้น้องอ่ะลืมตาอ้าปากได้
คือถ้าหน้าตาดีปุ๊บมาหา
หน้าตาดีมันมันมีโอกาสที่ดีพี่แค่เอาน้องไปหาโอกาสที่ดี
ค่ะ
แค่ อย่าเล่นตัวมากนะ
ต้องยังไงสเปค
คุณสมบัติยังไงบ้างคะ
อย่าดื้อมากนักอย่าดื้ออ่ะน้องหน้าตาดี
เออ
น้องอย่าดื้อ
เออ
คือว่าง่ายๆอะไรเงี้ยว่าเงินมันก็มาง่ายเข้าใจไหมคะถ้าน้องอีอะอีอะเงินมันเข้ายากละ
คุณสมบัติหลักคือไม่ดื้อ
อย่าดื้ออย่าดื้อ
ก่อนหน้านี้พี่ตั้มบอกว่าพี่ตั้มก็อยากจะมาเป็นเด็ก
ตั้มอ่ะพูดเลยว่าขอไปยืนได้ไหม
เออ
ขอไปยืนได้ไหม
แล้วยังไง
ผ่านไหมคะพี่หอม
ได้ไหม
เราเลือกซีศิวัตรแทน
เอาพี่ตั้มไม่ไม่ได้ยังไงแม่อะลอง
อืมตั้มก็ไว้ก่อนได้ไหมล่ะ
เอาตั้มเขาก็หล่อขึ้น
ก็รอหุ่นดีนะ
ก็หล่อขึ้นแต่แต่คิดว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเพราะว่าเขาไม่ว่าง
อ่า
แต่บังเอิญ คุณซีศิวัตรเขาว่าง
อ๋อ
อ่า
เขาก็อยากหาประสบการณ์
เออ
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติกับร้านคาริคาริเรามากที่คุณซีเนี่ยจะไปประเดิมยืนที่ร้านเราแล้วก็อาจจะไม่ใช่อาจจะหรอกเราจะให้ลูกค้าประมูลจริงๆแล้วเราก็บอกซีแล้วว่าถ้าเขาจ่ายซีก็ต้อง entertain นะ ของที่มันเคยไกลมือเอื้อมมือ เราอาจจะใช้เงินซื้อดึงมันลงมาได้แล้วอะ
ตอนนี้พี่ซีมีการเตรียมตัวแล้วใช่ไหม
หอมว่าเขาหอมว่าเมียเขาต้องเตรียมตัวมาก เมียเขาจะมาด้วย อ่าเมียเขาต้องมาคุม
วันไหนวันไหน
ก็ วันวันวันมะรืนอ่าจะบอกไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวแขกเตรียมตัว
อ่าแรง
เอาว่าช่วงนี้มาเที่ยวคาริคาริทุกวันนะคะคุณอาจจะเจอซีศิวัตรค่ะอ่าไม่ใช่แค่ซีศิวัตรนะ
เออ
ป๋องกพลหอย ก๊อฟเบญจพล
แล้วจะเข้า
ขอมายืนคือพี่ป๋องบอกกูอยากรู้ว่าใครจะเรียกกูไหม นี่ก็ตอบเลยว่าไม่มีไม่มีอันนี้ก็ตอบให้เลยไม่ต้องถึงแขกหรอก
จะมีใครจะมีใครจะมีใครที่แบบว่าคนเซอร์ไพรส์ไหมคะแบบโอ้โหคนนี้ก็มาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นอกจากซีวัฒน์มีอีกไหม
เออ ก็มี วันที่จะคุณซีจะยืนเนี่ยก็จะมีคุณรัศมีแขไปด้วย
ไหนมีเหรอ
หอมเชื่อว่าสเปคคนเรามันไม่เหมือนกัน
เออ
บางคนอยากเจ็บตัวก็มี ใช่ไหมคะ
แล้วแล้วเวลาเพื่อนๆแบบของแบบเนี้ยมาขอยืมมันลำบากใจในการปฏิเสธไหม
มันเป็นหน้าที่ของแขกเขาลูกค้าเลือกแล้วเราเราก็มีหน้าที่แบบเอาโอเคถ้าอยาก
แต่เราก็ให้พวกเขายืนเหรอ
อยากพิสูจน์ตัวเองก็ถ้าอยากพิสูจน์ตัวเองว่าเวทีนี้มันใช่ไหมคุณเป็นที่ต้องการของตลาดไหม
เออ เออ
อ่ะบางทีอ่ะ มันลูกค้าอยากกินหมาก็มี มันเป็นศัพท์เป็นศัพท์
แรงมาก
มันเป็นศัพท์มันเป็นศัพท์มันเป็นศัพท์ในนั้นศัพท์กลางคืนอ่าว่าทานหมาไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ เราเป็นกอจมเนาะ
เออ
ความเป็นต้นหอมมามาเป็นเจ้าของอะค่ะมันก็สร้างมิติใหม่หรือสร้างแบบความฮือฮาให้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เรามองว่าแบบยังไงเอ่ยเรามาแบบ
เออ
เราจะเป็นเจ้าแม่ เออเราเป็นเจ้าแม่
หอมเป็นนักธุรกิจค่ะอะไรก็ตามที่หอมรู้สึกว่าสามารถ make money ให้กับหอมได้ หอมเห็นช่องทางแล้วหอมก็ทำเต็มที่แล้วบังเอิญไองานเนี้ยดันเป็นงานที่หอมรู้สึกว่า หอมอิน มันมีความสุขในการได้ทำ หอมรู้สึกว่าความฝันสูงสุดในในชีวิตคนอ่ะคือการได้ทำงานที่เรารัก เฮ็ดในสิ่งที่เสื่อเสื่อในสิ่งที่สอบมันสอบทางนี้ เราจะอยู่ห่างมันทำไมล่ะใช่ไหมใช่ไหมตี เออ
สายอาชีพที่เรียนมาบริหาร
อ่าเพราะว่าเราเรียนบริหารมาเราจบ economic มาเราก็อยากจะบริหารอ่า
เรียกว่าเงินทองจะแบบไม่รั่วไหลแล้วอะไรอย่างนี้ไหมพี่หอม
ก็ต่อให้เราซื้อเงินก็ยังอยู่ในร้านเรา ค่ะก็เรียนเชิญนะคะคาริคาริโชคชัยสี่แล้วก็ประมาณเดือนกันยานะคะไฮซิตพัทยาพัทยาจะระเบิด
อีกสามที่ที่ไหนบ้างนะอีกสามที่
อีกสามที่มีซิตทูซิตรัชดา character จะเป็นเด็กอารมณ์สายวายน่ารักน่ารักอ่านะคะบลูแบล็กจะอยู่อินทามระ ถนนเมื่อมันเป็นอินทามระแปลว่าน้องเอ็นถึงแน่นอน เรามีเรามีหลายระดับอ่าทุกระดับประทับใจ แล้วก็คาริคาริโชคชัยสี่ก็จะเป็นบรรยากาศแบบเก้าสิบเอ่อ feel พี่ก็เลย joy แน่นอนเพราะว่าวงสดเรา joy มากนะคะ
ถ้าถามว่าทำไมถึงต้องไปพี่หอม
เพราะว่าเออหอมชอบคาริคาริมากบรรยากาศส่วนใหญ่เอ่อบาร์ entertain อ่ะจะเปิด อี ดี เอ็ม มันจะมีความตืดแต่ถ้าทรงเราอย่างเงี้ยแล้วก็ทรงเพื่อนสาวของเราอ่ะจะชอบ สองพันสอง ราตรีคาริเป็น feel นั้นจะไปกับแสงสีแล้วน้องน้องเข้าหลังเลยนะพอเราขึ้นสมมติเรานั่งอยู่แล้วพอเราขึ้นจะไปกับแสงสีน้องมาแล้วปั๊บนี่เลยผีเสื้อกลางแล้วกับปีกที่สวยสวยนี่ ไม่มีล้มไม่มีล้มเลยเพราะน้องกาคองอยู่งี้
แค่ดี
take care ดี คาริคือเราดูแลดีน้องๆดูแลดีค่ะ
พี่หอมจะมีแบบ feel ดราม่าไหมว่าเรามาสนับสนุนให้คนแบบไปใช้เงินอะไรแบบเนี้ยหรือยังไงเรามองยังไงบ้าง
ก็พูดคำเดียวเลยค่ะเงินเขา
เออ
เงินเขาเขาจะใช้ไงเรื่องของเขา
เออ
นะคะ
เออความสุขใครความสุขมันเนาะ
ความสุขใครความสุขมันความสุขคนเราไม่เหมือนกัน ก็อยากให้ทุกคนยอมรับในความแตกต่างค่ะแล้วก็ ถ้าคนที่เที่ยวตรงนี้ได้อะแปลว่าเขารวยแล้วค่ะ
เออโอเค
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตก่อนพี่ออก
นิดนึงค่ะ insert นิดนึงค่ะ อย่างนี้นะหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ